ไปไกล
ร้อย
มาเกือบหนึ่งอาทิตย์
ตีบวก
งงเลยเกมนี้
ตีบวกกำลังขายดีมาชิมดู
กำลังกำลังหาวิธีแบบจะตีบวกของ
อ๋อผม
กระป๋อบตรงนี้
ผมดีตีบวก
ก็อย่าเล่นอีกก็เกมอ่ะ
เอาก็ต้องศึกษาไว้
เนี่ยมีไหม
พี่กายแก
เอาแล้วมีเลย
ไม่เกมมีแต่แกไม่เข้ามันเด็กมันเด็ก
ไม่ได้
พอกลุ่มกันเหรอครับ
ทำไม เอ พี เอส มันตกตลอดเลยอ่ะ
เนี่ยมาแล้วใครไม่รู้
เพื่อ
โน่ดีครับ
เพื่อเอาชนะใจเด็ก
เอออีควาย
เออเออ
แรงที่หมายเลยอ่ะ
โอ้ยเล่นโซเจอร์
ไลน์เพย์เมื่อไหร่จะมาอนุมัติให้คุณเลยคุณส่งสมัคร
ดิสคอร์ดเกนจิครับ
สมัครอะไร
เกนจิโลมากพี่
ไลน์
ดิสคอร์ดดิสคอร์ด
เออไม่ได้ยิงพี่หรอกพี่เห็นอยู่
ดิสคอร์ดเรนฮาร์
ต้องโอเล่นโบล่ะ
โอ้ไปขายแล้ว
นี่ไม่เล่นเหรอบูดี้เห็นออน
เอเจ็ดหก
คุยไฟ
ผมปักฮิวไว้ที่พี่กายนะพี่
ไปยืนตรงนั้นระวังนะ
อะไรเจ๊
อ้าว
มีคนยิงเจอ่ะ
อุ้ยโลมากเก่งโลมากเหมยดิสคอร์ดครับตายเลยฮะดิสคอร์ดเลยฮะดิสคอร์ด
โดนดิออฟฟิศโดนโดนโดนไฟไปด้วยอุ้ย
เออพี่กายฮิวแล้วพี่
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ทำไมต้องโอเปรตไปเล่นตรงนั้นน่ะ
เอาเขาเปลี่ยนเมนแล้ว
เวลา
อุ้ยขู่ก็ว่าอยู่ตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
โอ้ต้องเปลี่ยนตัวแล้วอ่ะไม่สนุกเลย
ตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
ตีไม่ทัน
เก่งอยู่ข้างหลังเอง
ครับฮิวฮิวตายหมด
เอง
ตายหมด
อยู่เหมือนมีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหลังกู
ไฟมันยิงมาจากหลังเลยนะคือมันแบบต้องแนบเลยพี่คุณจะยิงโดนนะพี่
โอ้โหไปวะน่ะ
เอาพี่เอาพี่เอาพี่หนงไปแล้ว
น้องกันหนีน้องกระบ้า
พี่หนงชาชาชา
กัปตันไม่มาเล่นไฟ
ข้างบน
เอ้ยไม่ได้กัปตันเอ้ยเจจะไม่ใช่เจ
โลมาก
เรียกครบแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยโอ้ย
ได้เนี่ย
ส่งหลัวนอนแม่
โอ้โห
ข้างหลังข้างหลังมีคนอยู่ข้างหลังมีคนอยู่ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยสวยสวยตรงผมนี่เลย
นะ
อุ้ยเกือบเกือบถึงตัวเลมแล้วอ่ะ
ครึ่งครึ่งครึ่งเก่งครึ่งเก่งครึ่งเก่งครึ่ง
ข้างบนยิงไม่ได้
เฮ้ยอืมเหมยแช่งล่างไม่
มังกรมังกรมังกรแอบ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 
ยิงไม่โดนชิบหายละตายแน่ตายแน่ตายแน่
โอ้ตามไปเที่ยววีพี่หนุ่ม
อุ้ยโอ้โหพี่พี่ไอโลโล
ใช่
อะอะไรยังไม่โดนเลย
พี่ไม่ใช่พี่เล่มสิ สน
ไรฮะซึ่งไรฮะดิสคอร์ด
ไอ้นู่นครับ
อุ้ยโอ้โห
ไม่ตายได้ไงอ่ะ แล้วเหลือหนึ่ง
เกมกากเกมกาก
ฮันโซดิสคอร์ด
เออไอ้แม็กคีดิฟ จะได้ประกาศ
เหมือนโลมากเหมือนโล
พี่ดักเลยดักเลย
เหมยอยู่นี่
โอ้ไอเวน
ไอเวน ขอบคุณครับ
เออผมรับ damage
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนาโนขนาดนี้ตายก็ได้
รู้จักกับพระแคล้วคลาด
เออแตกไปซะไอ้แม็กคีนิฟ
นาโนก็ แรงมากอ่ะ อันเนี้ย
แม็กคีนิฟไปเลย
อุ้ย
โอ้ยโดนดิสคอร์ดโดนยิง
อีซี่แม็กคี
ใครลงดีกว่ากัน
ฮันโซแล้ว
น่าจะเป็นเก่งแหละ
บุลลี่
เรื่องดวงกูหมดไปแล้ว
กัปตันกัปตันไม่มาเล่นนะ
โอ้เจเก็บเก็บทานเซนเดนไว้ให้พี่คนเดียวเลยเหรอเนี่ย
พี่
อันน่ะ
โอ้แล้วมันมัน โอ้โห
อุ้ย
แรงโซดิฟ
ต้องไป
กะเหรี่ยนี่อีกแล้วนะ ยิงผมไหวเลยบรรลุ
โอ้ โอ้
อ้าวชิบหาย
อุ้ย ผมพุ่งไม่คิดพุ่งไม่คิด
โดนนี่ครับแบบนี้โดนบูลลี่
ถอดสมอง
ไม่
เดี๋ยวพระพระดันรถให้ครับ
เฮ้ยฮันโซ
โซอะไร เมื่อกี้มีโซเจอร์อยู่อ่ะไม่อยากวัดโซเจอร์อ่ะ
นึกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เข้าใจว่าฮันโซฮันโซโลก็เลยแดดออกไปอ่ะตายแล้ว
โดนอีกแล้วนี่คือใส่ย่อแล้ว
ผมปักฮิวไว้ที่พี่อาร์ไอพี่พี่ออฟนะพี่
ฮันโซโลฮันโซโล
ได้ลูกโป่ง
ใครชอบลวงตาไม่มีไม่มีใครโลทั้งนั้น
sniper พี่อาร์
วีโดวีโดวีโด
เว้ยคือโดน
เฮ้ยวีโดฝึกหัดครับอย่าอย่าอย่าซีเรียสอย่าซีเรียสอย่าซีเรียส
ไม่ได้พี่ประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้
damage จะสูงแต่ว่าวีโดมันก็ยังวีโดฝึกหัดก็คือวีโดฝึกหัด
มีใครเล่นสิบสองหางปะ
ไม่เล่นครับ
ผมเล่นห่างเดียวครับ
จะถามไม่ใช่จะถามแต่ว่าตีหัวของยังไง
อุ้ย
อุ้ย YouTube มึง
กูหาแล้วแต่มันไม่มีตีบวกของแบบใส่ใส่เวทใส่เมท
โนเซน
เซนดิสคอร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้อง
thank you
เซนโลมากเซนโลโอ้ไม่โลแล้ว
ออฟฟิศ
อุ้ยเซนโลอีกแล้วเออ
เฮ้ย ออกประตูช่วยผมไว้
มีแต่คนเล็งผมอ่ะ เศร้าจัง
อ่ะ ไม่ได้เล็งก็หัวโดด
กูโดนได้ไงมังกรเนี่ยฮัลโหล โดนได้ไงวะ ก็ที่เฮียเลยเกมกากไอสัตว์
อะไรเงี้ยอุ้ยฮันโซดิฟ
โอ้ยฮันโซแค่ตีโดนยิงหัวว่ะ
ต้องก็คิดดูแล้วกันว่าต้องโง่ขนาดไหนโดน
น่ารักน่ารักน่ารัก
ฮันโซดิไปเลย
สอดสมองเล่นแล้วเนี่ย
เครื่องชน
อุ้ยโอ้
พี่แวนโลมากพี่แวนโลมากนี่ต่อยเลย
เรายังหมาก็ยังหมาแต่ว่า
ยิงไม่โดนเข้าไปต่อยเลยดีกว่า
ไม่ลงพอ
รู้ว่าพี่หลา
ก่อนดีกว่าอีดอกเฮีย
โอเคพี่
เดี๋ยวตะกี้ตะกี้ใครฆ่าเจตะกี้ใครฆ่าเจ
เขาแก้มือจริงๆครับทุกคน
เมื่อกี้ผมกดค้าดีกว่าเมื่อกี้เศร้าเลยไม่น่าดิ
พี่น้องไปไหนแล้ว
พี่ฉวยโอกาส
กลางแล้วเรียบร้อย
คือไอ้จิ้มก่อน
รู้ดูก็รู้
งาดเมื่อไหร่
เออเอาดิ
โอ้โหโซดอฟ
ฮันโซดิฟ
เรามีสมาชิกไหมครับชวนได้นะฝั่งเราเนี่ย
พี่อ๋อพี่หน่งไม่เล่นเหรอพี่หน่งไม่เล่นเหรอ
เมื่อกี้ป้าปอมมาแล้วป้าปอมก็ออกไปแล้ว
แกบอกว่าแกไปพัก
คือแบบว่าพี่สุด
อ๋อ
ไปหาอะไร
กินให้เก่งคนเดียวเลย
มีความหิวพี่ดอกไปหาอะไรกิน
ไปหาอะไรกิน
ไปหาอะไรกิน
โอ้ คุณดึกแล้วเนี่ย
อยู่ดีก็โดนมังกรกินหมี่ตายงงมาก
อะไรเป็นแท่งๆหรือเปล่า
ฮันโซฝันนั้นโดนแบบยิงหัวแตกตายไปเลย
อุ้ยก็แค่หัวแตก
อะไรเป็นแท่งๆก็เสี่ยงไห้
ก็แค่มังกรโง่ๆอ่ะ
เออมังกรโง่ๆไม่แต่คนโดนโง่กว่า
โนสกิลก็โดนได้นะ
อยู่กัน
คนคนคนโดนทั้งโง่กว่า
เอาเลยสักแป๊บ
กูลงไปกูก็แตกอยู่ดีพี่ข้างล่างเป็นเพียบเลย
ล้านเลยล้านเลย
เอาโอไปไหน
ไปไหนอยู่นี่
เอาต่อโอ
อ๋อหนูอ๋อ
น้องโอบอกเหนื่อยแล้วโดนบูลลี่ทั้งวันเลย
นิพพานไปแล้ว
ไม่เงียบ
กับสู่
สู่นิพพาน
หาห้องใหม่แน่เลย
สิบสองคนขนาดนี้อะไรขนาดนั้น
แม่พี่แชร์
น่าจะหาห้องใหม่แหละไม่มีคนเข้า
อะไรนะตองโอว่าไงนะ
พี่แชร์ต้องไปเติมอีกตีหนึ่งแล้ว
เออต้องไปเติมเดี๋ยวแป๊บนึงช้อปปิ้งก่อนช้อปปิ้งอาวุธก่อน
ช้อปปิ้งก่อน
โอ้ยหาห้องใหม่
อะไรพี่น่าจะเจอแหละ
ก็เจอดีมีอยู่แค่นี้ในเกมเนี้ยไม่มีคนเล่นแล้วเล่นกันอยู่แค่